เสียงเครื่องบินลำแล้วลำเล่าที่ขึ้นปฏิบัติการเหนือน่านฟ้ากับภารกิจการโปรยสารฝนหลวงเป็นสัญญาณบ่งบอกให้รู้ว่าภาวะภัยแล้งได้มาถึงแล้ว ทุกปีในช่วงตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ศูนย์การบินฝนหลวงจะนำเจ้าหน้าที่ขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อบรรเทาภัยแล้งในพื้นที่เป้าหมาย สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมราษฎรได้ทรงเห็นความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนอันเนื่องมาจากความไม่แน่นอนของฝนตามธรรมชาติ นี่จึงเป็นที่มาของพระราชดำริในการทำฝนหลวง ปัญหาการมีน้ำไม่พอใช้ของเกษตรกรเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี ฝนหลวงเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้งที่มักพบเห็นอยู่บ่อยๆนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด การศึกษาค้นคว้าก็เริ่มทำกันอย่างจริงจัง จนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นจุดอับฝนและประสบภัยแล้งยาวนาน ก็สามารถแปรสภาพอากาศให้เกิดการก่อเมฆและบังคับเมฆให้ตกเป็นฝนได้ในที่สุด นับเป็นความสำเร็จครั้งแรกของการทำฝนเทียมในประเทศไทย
สำนักฝนหลวงเนี่ยเรามีศูนย์ปฏิบัติการอยู่แปดศูนย์นะครับซึ่งทั้งแปดศูนย์เนี่ยก็กระจายอยู่ในทั่วทุกภาคของประเทศนะครับโดยในแต่ละศูนย์เนี่ยก็ก็ดูแลรับผิดชอบจังหวัด ในการปฏิบัติการของแต่ละศูนย์เนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีการติดตามสภาพอากาศ ฉะนั้นในพื้นที่ไหนเนี่ยที่ปริมาณน้ำฝนค่อนข้างน้อยนะฮะหรือประสบกับฝนทั้งช่วงภัยแล้งเนี่ยสำนักฝนหลวงทราบอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีการร้องขอเข้ามานะครับโดยผ่านทางเกษตรจังหวัดเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ผ่านทางสสในพื้นที่นะครับหรือว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็ ก็ก็จะเป็นการแจ้งมาสองส่วนหรือบางทีเกษตรกรก็มาแจ้งเอง ที่ศูนย์ปฏิบัติการนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ เราใช้ในการกำหนดเป้าหมายรายวันของแต่ละศูนย์ว่าจะปฏิบัติการที่ไหน นะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสมหรือความเอื้ออำนวยของภาวะอากาศด้วย
ก่อนขึ้นปฏิบัติภารกิจทุกครั้ง นักบินจากศูนย์ฝนหลวงจะต้องประชุมร่วมกับนักวิชาการเพื่อรับทราบข้อมูลและวางแผนการบิน หน้าที่หลักของนักบินคือจะนำเจ้าหน้าที่ไปในพื้นที่เป้าหมายตามเส้นทางที่นักวิชาการบอก เมื่อถึงก็จะให้สัญญาณในการโปรยสารฝนหลวง
เออถ้าเป็นขั้นก่อกวนนะครับ เราส่วนใหญ่ก็จะบินเป็นแนวตรงนะฮะก็จะโปรยเกลือแป้งนะฮะเป็นแนวยาวตามตาม ตามแท็ก หรือตามเส้นทางที่เขา เขา บีฟกันไว้แล้วที่วางแผนกันไว้นะครับ เพื่อจบภารกิจในการโปรยก็กลับมาลงนะฮะอาจจะมีเที่ยวที่สองถ้าเที่ยวที่สองเราก็อาจจะไม่ดับเครื่องแล้วก็ก็โหลดสารเคมีเราติดเครื่องรออยู่แล้วก็ขึ้นเที่ยวที่สองต่อต่อเลยนะครับพอตอนบ่ายเมื่อเมฆก่อตัวทางตั้งแล้วเนี่ยนะครับ เมฆก่อตัวทางตั้งแล้ว ก็จะขึ้นไปเลี้ยงที่เป็นขั้นตอนที่สองที่เลี้ยงให้อ้วนนะครับพอเมฆเริ่มก่อตัวทางตั้งมากๆพอเลี้ยงให้อ้วนแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าเมฆเริ่มเริ่มจะดำ นะฮะอันนั้นเราก็จะไปโจมตีใต้ฐานเมฆ นะฮะสำหรับเครื่องคาราแวนเนี่ยจะ โจมตีใต้ฐานเมฆด้วยน้ำแข็งแห้ง ก็น้ำแข็งแห้งที่เราโปรยใต้ฐานเมฆเนี่ยนะฮะเมฆที่ดำๆนะฮะเราเข้าไปใต้ฐานแล้วก็โปรยน้ำแข็งแห้งวนอยู่ใต้ฐานนั้น ห่างจากฐานเมฆประมาณ หนึ่งพัน ฟุตนะครับ ความเย็นของน้ำแข็งแห้งเนี่ยก็จะไปดึงเอา เมฆนั้นลงมาเป็นน้ำนะฮะไปไปไปเป็นตัวช่วย ให้กันเป็นหยดน้ำอย่างเร็วนะฮะ แล้วก็จะได้ฝนในพื้นที่ที่ต้องการจะให้ฝนตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับสภาพเมฆต่างๆเนี่ยนะครับ
ปฏิบัติการทำฝนหลวงอาจไม่มีฝนตกทุกครั้ง เพราะต้องอาศัยปัจจัยในการทำให้เกิดฝนหลายอย่าง คือความชื้นสัมผัสในอากาศต้องมีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความหนาแน่นของเมฆต้องมีมากพอ และกระแสลมที่ต้องไม่แรงมากจนพัดพาเมฆไปในทิศทางอื่น
การทำปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยก็คือการ การสร้างเมฆขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่เป้าหมายซึ่งซึ่งเราต้องการนะครับซึ่งในการวางแผนการปฏิบัติการรายวันเนี่ย เราก็คงต้องดูภาวะอากาศแล้วก็กระแสลมด้วยนะว่าเมื่อเมื่อเรากำหนดเป้าหมาย อย่างนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะครับ ภาวะอากาศเป็นไงแล้วกระแสลมเป็นไงเราจะกำหนดพื้นที่เป้าหมายที่จะให้ได้รับประโยชน์เนี่ยบริเวณไหนบ้าง ก็คงกำหนดยากนะฮะแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับกับหลายเรื่องนะฮะขึ้นอยู่กับลักษณะเมฆที่เกิดขึ้นอยู่กับความชื้นนะฮะแล้วก็ขึ้นอยู่กับกระแสลมด้วย นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะปฏิบัติการประมาณ ห้าหก ชั่วโมง นะครับก็จะมีฝนตกตั้งแต่ฝนตก เล็กน้อยนะครับปานกลางบางบางครั้งก็เกิดภาวะฝนตกหนัก ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย จากการปฏิบัติการเนี่ยทางผู้ปฏิบัติการก็จะทราบนะฮะในขณะเดียวกันเราก็ใช้เรดาร์ของสำนักฝนหลวงเนี่ยติดตาม ภาวะอากาศด้วยนะครับ
มีความรู้สึกภาคภูมิใจมากนับเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาอยู่ในมาช่วยนะฮะเหมือนกับว่ามาช่วยพระองค์ท่านนะครับไปปฏิบัติภารกิจเพื่อคลายทุกข์ให้กับราษฎรของพระองค์ท่านนะครับเมื่อฝนตกลงมานักบินฝนหลวงทุกท่านเนี่ยฮะรู้สึกมีความภาคภูมิใจมีความสุขนะฮะ
โชคดีที่ประเทศไทยเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงมีพระราชฤทัยห่วงใยประสบนิกร พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนทรงห่วงใยดูแลและให้ความช่วยเหลือราษฎรผู้เดือดร้อนเสมอมา
ช่วงระยะที่มีฝนเทียมเข้ามาก็ มาโดยที่เราไม่ทราบเลยไม่ทราบนะครับ <coughs> แล้วพระองค์ท่านเสด็จมาเยี่ยมท่านก็ถามวันนั้นฝนตกไหมวันนี้ฝนตกไหมพวกเราก็มีก็แปลกใจว่าอยู่ๆมีเครื่องบินมาบินวนเวียนอยู่แล้วก็มีอะไรโปรยออกมา ก็ไม่ทราบว่าเป็นการทำฝนเทียม นะ ถึงมาทราบมาทราบที่หลังหลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จมา แล้วบอกว่านั่นคือการทำฝนเทียม
ก็เห็นมีเครื่องบินมาแล้วก็เขาก็บอกกันว่าในหลวงเสด็จในหลวงเสด็จก็เราก็ทิ้งไล่กันมาแล้วกลับมาเพื่อมาเข้าเฝ้ามารับเสด็จ ก็จะเห็นท่านทรงวิทยุ
ค่ะ
สั่งการทางเครื่องบินนะคะเขาก็จะบินมาโปรยผงขาวๆให้เห็น
อืม
แต่ฝนก็ไม่ตก
ฝนไม่ตก
ถูกลมพัดพาไปตกที่อื่นก็ท่านก็จะทรงหาจุดนะคะว่าจะตั้งต้นทำที่ตรงไหนแล้วฝนจะไปลงที่ตรงไหน
ในหลวงท่านทรงทราบว่าที่นี่แล้งมากก็เลยลองทำฝนเทียมดู ครับช่วงนั้นก็ลงมาทำที่นี่ พอดีช่วงแรกๆนะท่านก็ เสด็จมาด้วยมาดูมาอะไรสั่งเครื่องบินที่ทำเนี่ยนะ ช่วงนั้น ก็รู้สึกสมาชิกก็อบอุ่นใจอ่ะนึกว่ายังไงอยู่กับพระองค์ท่านก็คงไม่เป็นไรอ่ะครับ
จากวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่พระองค์ทรงมีพระราชดำริในการทดลองทำฝนเทียมจนสำเร็จ ด้วยเหตุนี้ทุกวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปี จึงถูกกำหนดให้เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง
ในการปฏิบัติการประจำวันเนี่ยทางทางเราก็เอาผลของการปฏิบัติการเนี่ย ขึ้นเว็บไซต์ทุกวัน นะครับจะมีเว็บไซต์ของฝนหลวงอยู่ซึ่งทางพระองค์ท่านเนี่ยได้ได้ทราบว่าได้ได้ ส่งเข้ามาดูอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งถ้ามีข้อประการใดเนี่ยก็จะส่งพระราชทานคำแนะนำมา
โครงการฝนหลวงที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพียงการแก้ปัญหาในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ถ้ามองย้อนกลับไป ภาวะภัยแล้งที่เกิดขึ้นนี้ สาเหตุมาจาก ป่าไม้ถูกทำลาย จนพื้นที่ป่าลดลง ทำให้กระบวนการเกิดเมฆลดลงตามไปด้วย เนื่องจากขาดความชื้นจากป่า ส่งผลให้ฝนไม่ตกตามฤดูกาล ซึ่งถ้าเราไม่ร่วมมือรักษาป่า และเพิ่มพื้นที่ป่าขึ้นตั้งแต่วันนี้ ในอนาคต แม้จะมีฐานปฏิบัติการฝนหลวงเพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อย ก็ไม่สามารถหยุดภาวะภัยแล้งได้
ท่านก็เหมือนกับพ่อของทุกคน ครับท่านจะรักห่วงใยราษฎรของท่าน ทั่วทั่วประเทศก็ขอให้พระองค์ท่านจงมีอายุยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของชาวไทยตลอดไป